อ้าวเรากลับมากำไลมาศนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านชายดิเรก
ท่าน
หรือจะเป็นคุณตะ
คุณตะใช่ครับ
เป็นคุณตะนะ
และอันนี้ตอนนี้เป็นท่านชายดิเรกครับ
อ๋อเดี๋ยวถอดเสื้อเป็นคุณตะเลย
ใช่ครับ
ถอดเสื้อ
แต่กางเกงไม่ได้นะครับกางเกงเป็นสีทอง
นำทีม
ล้อมเพชร
ร้ายมา
ล้อมเพชรค่ะ
ร้ายนะเราอ่ะ
ค่ะ
สวิตาด้วย
สวิตาด้วยค่ะ
นะฮะตัวนี้สำคัญมากทีแรกเอ๊ะจะเข้าไปอยู่ยังไงในระหว่างตัวละคร ระหว่าง ก้าวมาศ
ค่ะ
นะฮะ กับริ้วทองโอ้โหเป็นตัวแสบเลยเธอ นะฮะ
สอง สมัยก่อนด้วยแล้วก็มาปัจจุบันด้วย
หมดแรงเหลือเกิน
ค่ะ
นะฮะโอ้โหจะเป็นสมุนของริ้วทองหรือยังไงก็ไม่แน่ใจเนี่ยนะหรือไปหลอกใช้ริ้วทอง
ก็เดี๋ยวมีทั้งผีหลอกคนคนหลอกผีค่ะ
ใช่ไหม คุณอินทนิน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีอีกรอบ
ตกลงเป็นคนเป็นบทคนดีหรือ ตัวร้ายคะ
ไม่ดีไม่ร้ายเป็นตัวเอง ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าอินทนินเป็นตัวของตัวเอง คืออยากทำอะไรก็ทำตามใจของตัวเองตามหัวใจของตัวเองเพราะว่าตัวเองผิดหวังเรื่องความรัก ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไร ในเมื่อฉันไม่สมหวังฉันก็จะเป็นคนควบคุมความรักด้วยตัวเอง
คิดอย่างนั้นซึ่งหวังว่าจะทำได้
ใช่คิดว่าจะทำได้ก็พยายาม
ทัศนะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อเรื่องก่อนเล่นเป็นลูก
เรื่องก่อนเล่นเป็นลูกครับ
ค่ะ
เรื่องก่อนเล่นเป็นลูกนะ
ครับ
ใช่
เรื่องนี้
เรื่องนี้เป็น
สามีเด็กครับ
สามีภรรยาค่ะ
คุณอินทนินเลี้ยงต้อย
เรื่องนี้พี่ฝนฟินมากเลยพี่ได้ผมเป็นสามี
นี่ไม่รู้ คุณเป็นคนพูดไหมคะ
ตั้งแต่ฝนเล่นมาผมก็ไม่เคยเล่น love scene นะเนี่ยต้องมาเจอ love scene กับเด็กเนี่ย
โอ้โหเข้มข้นมากคือโครงของละครเนี่ยมันใหญ่
ค่ะ
มันมีองค์ประกอบมากมายเพราะฉะนั้นมันจะมีรายละเอียดต่างๆของละครเยอะเลย
ค่ะ
แล้ววิธีการนำเสนอของเวอร์ชันนี้สนุกมากสลับไปสลับมาแต่ไม่ได้สลับแบบไปมาเร็วเกินไป
ใช่ค่ะ
มีการทอดเรื่องสลับช่วงจังหวะเพราะฉะนั้นเธอร้ายมาก
ค่ะ
ต้องย้อนกลับมาที่เธอ
สรุปที่ร้ายมาก
นะฮะ
คือแอบหลง
ทำไมรักเขามากอ่ะ
คือชาติที่แล้วเนี่ยเป็นล้อมเพชรก็คือเป็นคุณทวดของสาวิตาที่เหมือนกับมี background ที่ชีวิตเป็นคนจีนแล้วก็อยากใฝ่ฝันอยากเป็นสะใภ้เจ้าว่า
อยากได้ท่านชายว่างั้น
ทำทุกวิถีทางเพื่อให้หลุดจากจริงๆมีปัญหากับคุณพ่อด้วยอาเตียด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับถูกกดขี่ข่มเหงเป็นผู้หญิงจีนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าฉันได้แต่งงานกับ ท่านชายดิเรกฉันจะมียศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับทะเยอทะยานพอกลับมาในชาติปัจจุบันก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกับพระเอกที่แอบหลงรักพระเอก
เขาก็ไม่เอาเราอีก
เขาก็ไม่เอาเราอีกทำไม
ไม่ตามหึงหวงเขาอีก
ใช่ก็ไปหึงหวงไปคอยแบบว่ากีดกันผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาในชีวิตจนกระทั่งไปเจอนางเอกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราแพ้นางเอกทุกทางเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็เลยเหมือนกับเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการเห็นผีพูดคุยกับผีได้ก็เลยทำให้ริ้วทองเนี่ยมาเห็นเราแล้วก็เหมือนลากเรามาเป็น พื่อนที่คอยช่วยเหลือกัน เพื่อจะกำจัดให้สองคนเนี้ยเขารักกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โคกับริ้วทองว่างั้น
ใช่ใช่ดูตอนก่อนเนี่ยโอ้โหผีเข้าไงผีริ้วทองเข้า
ค่ะ
โอ้โหเล่นได้น่ากลัวเหลือเกิน
น่ากลัวมาก
นะฮะ
และนี่เมื่อคืนเขามีอะไรนะคะลง
ลงนะลงนะลงนะค่ะ
ลงนะให้เดี๋ยวดุนคุณพระเอกเขาจะหลงเริ่มเริ่มหลงแล้วนะคะ
จะโดนของ
อ๋อเดี๋ยวคุณจะเริ่มหลงแล้ว
เริ่มหลงค่ะ
วันนี้
ตอนแรกนึกว่าบทเต้ยสบายๆเพราะว่าตัวแม่มาแสดง เรื่องนี้นะ
ครับ
ปรากฏว่าโอ้โหที่ไหนได้ นี่ตัวปวดเลยนะ
ใช่ครับ
ทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายกันทั้งหมดทั้งเรื่องนี้ถ้าไม่มีคนเขาไม่วุ่นขนาดนี้
ตัวสร้างเรื่องเลย
ผมนี้เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดนะครับ
เออ เป็นยังไงบทนี้พี่หน่องให้
ดีครับก็ต้องขอบคุณพี่หน่องมากๆเลยครับที่ให้บทนี้ เพราะว่าบทนี้คือมันเป็นบทที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็กลมมากๆทำให้ตัวละครนู้นตัวละครนี้มาหลงรักแล้วมันก็มีมิติในตัว
คือเป็นศูนย์กลางของความวุ่นวายของเรื่อง
ใช่
นะฮะ
แต่ในชีวิตจริงอาจจะไม่มีเสน่ห์ขนาดนี้
โถโถ
เอาไหมเอาไหมไม่เอาไม่เอา
ไม่แล้วรู้สึกยังไงคะได้มาประกบแบบตัวแม่ทั้งนั้นเลยทั้งคุณหญิงทั้งคุณฝนคุณเจนนี่คุณจุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ถือว่าเราได้ประสบการณ์ทางด้านการแสดงเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับ
ค่ะ
เพราะเราก็สังเกตที่พี่เขาเวลาเล่นเราสังเกตที่ OB เวลาเล่นว่าพี่เขาเล่นยังไง inner เขาเป็นยังไง พี่ๆเขาก็คอยสอนตลอดเวลาเลยครับ ทุกคนเลยคอยสอนตลอดเวลา
อ๋อหญิงต้องคอยสอนหนึ่งนานสอนยังไงอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่เขาจะเกรงอะค่ะ เวลาเข้าฉากกับผู้หญิงเขาจะเกรงกันนั่งทานข้าวหรือไงก็แบบเวลาไปกินข้าวกับผู้หญิงอะนั่งยังไงทำให้มันธรรมชาติ
บอกว่าผมไม่เคยอ่ะ ใช่ไหม
เคย
เคยบ้าง
อ๋อเวลาเราไปกินข้าวผู้หญิงเราแข็งอย่างนั้นเหรอ
ไม่แข็งไม่แข็งอย่างนั้นครับ
ฮะ
อะไรแข็งครับ
นั่งตัวแข็งไงไม่ธรรมชาติ
เขินผู้หญิง
ธรรมชาติไหม
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้ด้วยรัศมีเขา inner เขาแรงอะไรอย่างเงี้ยส่งมาแบบ
มันเหนื่อยตรงนี้คือเจอดาราตัวแม่อย่างนี้เนี่ยไม่สามคนเลยนะฮะ
ครับ
คือเข้ามา110
ครับ
เต้ยมันก็ต้องอย่างน้อยก็สัก100
ใช่ครับผม
เพื่อให้มัน
พุ่งเข้าไป
มันต้องเอาอารมณ์ตัวเองพุ่งขึ้นมา
ใช่ครับ
ทำไงอ่ะ
ก็ต้องดึงออกไปให้ได้ครับ ด้วยมีพี่ถาคอยดึงด้วยพี่ถาสถาพรแล้วก็มีครูชิงชิงเป็นคน acting คอยช่วย ครับ
เพราะฉะนั้นกำลังปวดเลยนะฮะตอนนี้
ค่ะ
สร้างความวุ่นวายโกลาหลทั้งสองละสองอดีตทั้งอดีตชาติทั้งปัจจุบันเลยนะฮะ
เลย
อ้าวเดี๋ยวกลับมาคุยตรงนี้ ไปดูคู่นั้นก่อน
ครับผม
นะฮะเป็นยังไงคุณเกรงไหมที่จะมาเล่นบทเป็นเขาเรียกว่าผู้ชายที่มาเกาะผู้หญิงสูงอ่ะไม่ใช่สูงวัยไม่ดี
เขาเรียก
ผู้หญิง
มีอายุ
มีอายุนิดนึง
มีอายุมากกว่า
มาเกาะเพื่อจะเอาเงินไปปนเปื้อภรรยาเด็ก
ครับก็
เล่นเป็นตัวของตัวเองมาก
ใช่ครับนะฮะหลาย ๆ คนเล่นเรื่องนี้ก็บอกว่าเชื่อ เพราะเหมือนแบบว่า
พี่เชื่อมาก
ขอบคุณครับ
เล่นดีมาก
ครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าจริง ๆ เป็นคนกระล่อน แต่ไม่ถึงกับเป็นตัวทัศนะอะไรขนาดนี้เป็นกระล่อนเป็นป้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่างมันเถอะเรื่องตัวจะสอนรับมาทำไมกันไม่ต้องไปเอาใจพี่เขาขนาดนั้นเราเป็นคนน่ารักจะตายปาล์ม
ครับ
คือเราเล่นเรื่องนี้เนี่ยพี่ชอบตรงไหนที่ดูเนี่ยนะคือมันเชื่อแบบที่ถ้าเราเป็น เป็นอินทนินเราก็จะเชื่อ
ครับ
ว่าเขารักเรา คือเล่นมาให้คนดูรู้สึกว่าโอ้ยนี่หลอกทำไมอินทนินโง่อย่างนี้
ครับ
เล่นเนียน
คือเล่นเนียนนะเราบอกอินทนินก็เชื่อทำยังไงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เพราะเหมือนแบบเราคิดว่าเขาคือคนที่เรารักจริงเพราะเวลาเรารักใครเราก็จะเหมือนให้ใจเขาแต่จริงคือตอนที่เราแสดงอ่ะเราแสดงความรักแต่ข้างในลึกๆเนี่ยเราหวังเรามีความหวังที่เราจะต้องหลอกเขาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
ในเรื่องจริงๆในบทเนี่ยรักเขาไหม
ฮะ
ในบท
ไม่รักไม่รัก
ไม่รักเลย
ไม่รัก
แต่เนี่ยรักมากค่ะ
ครับ
รักมาก
รักมากหลงมากอะไรก็เชื่อหมดเลย
แล้วรอของระแหงต้องกี่ครั้งแล้วก็ยังยอม
ใช่
ก็แพ้ทางเด็กค่ะ
ล่าสุดอันเรื่องจริงหรือเรื่องอะไรครับ
เพราะเหมือนเขาผิดหวังกับความรักแล้ว
หมายถึงว่าเวลาเจอลูกอ้อนเขาอะค่ะคือเรารักเขาไงคะเราเชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย
มีใจให้อยู่แล้ว
มีใจให้อยู่แล้ว
เหมือนจริงๆตัวทัศนะก็รู้ด้วยว่าพี่นินเนี่ยชอบทางไหนอะไรจะเข้าทางไหนเวลา
รู้จักเอาใจ
รู้จุดอ่อน
รู้จุดอ่อน
นี่กลับมาอีกแล้วล่าสุดเมื่อคืน
ครับ
ใช่
ไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะเจ็บซ้ำๆค่ะ
ผมเป็นไงบทนี้ยากไหมบทนี้ยากไหม
ก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าไม่มีคือด้วยส่วนตัวก็ไม่ได้สเปคเด็กนะคะก็นึกไม่ออกว่าแบบเวลาต้องเล่นกับเด็กต้องเล่นยังไงต้องคุยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความเขินจริงๆเราก็เขินเขานะคะเวลาที่ต้องคุยต้องเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยต้องถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอค่ะค่ะ
ยังไงนะคะยังไง
สักนิด
สักนิดสักนิดกล้องจับมา จับภาพนะ
อินทนินไปหาเหรอ
อินทนินเต็มตัวเลยแล้วเราก็
อินทนินเต็มตัวเลยอ่ะ
ลองดูฮะลองดู
ผมต้องถอดเสื้อ
ไม่
เอาละครับ
อินทนิน
พร้อม action
ทัศ วันนี้ว่างไปดูหนังกับพี่ไหม
ว่างสิครับ พี่นินอยากดูเรื่องอะไรครับ
เขินอ่ะ เราอย่าเขินเลย
เขินไหม
เขินอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรแล้วมันการแสดง การแสดง
ค่ะใช่ค่ะ แต่นั่นก็คือจริงๆแต่ว่าเวลาที่ทำงานเราก็พยายามจะเก็บมันไว้ข้างในแล้วแบบ ปาล์มมา
ครับ
นะไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
ว่าจริงๆพี่ฝนเนี่ยเขากว่าจะเล่นกับผมในแต่ละเทคเนี่ยเขาต้องแบบไปยืนนิ่งๆเพื่อทำใจแบบฉันต้องรักแกฉันต้องรักแก
แล้วคงไปคิดในใจด่าใครด้วยเพื่อจะได้ไม่หัวเราะ
คือจริงๆคือเขาเป็นเด็กทะเลนไงคะเขาเป็นเด็กทะเลนแล้วเขาจะแบบอย่างเงี้ย
ใช่ นึกออก
เฉยๆของเขา
เพราะฉะนั้นเรากลัวว่าเดี๋ยวเสียงานทีมงานเดี๋ยวจะหัวเราะ
ใช่เดี๋ยวเราจะหัวเราะหยุดเล่นนะหยุดเล่นก่อนเป็นทัศนะให้พี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็จะหยุดเลย
ทัศนะอ่อนอ่อนอ่อน
พี่นินครับ วันนี้ผมมีอะไรจะให้พี่นินนะครับ
ไม่ต้องมาอ้อนพี่เลยพี่ไม่เชื่อทัศหรอก
ถ้าไม่เชื่อก็ดูนี่สิครับ กันชื้นครับ มันอยู่ในกระเป๋า ผมไม่รู้จะให้อะไรที่นี่
เป็นแบบนี้
เหมาะแล้วล่ะเหมาะ
เตรียมกันชื้นมาให้เหรอฮะ
มันอยู่ในกระเป๋าผมไม่รู้
นี่ไงนี่ไง พอเล่นปุ๊บนักแสดงเนี่ยเขาอย่างเงี้ย
ใช่เขาได้
มันเต็มเลย ถูกไหมฮะแต่ต้องยอมรับทั้งคู่บอกยากมาก
ค่ะก็ค่ะมีความยากอยู่ในตัว เพราะว่าเราเป็นแม่ลูกกันมาก่อนเนาะ
ใช่เพราะกลัวแบบคนดูเขาติดภาพแม่ลูกแล้วเหมือนแบบเวลาผมเข้าไปอ้อนพี่นินแล้วมัน
นึกว่าลูกมาอ้อนแม่
ใช่
ซึ่งจะทำให้คุณฝนเสียหายมาก
ไม่แต่จริง ๆ แล้วในเรื่องเนี่ยอินทนินกับทัศนะก็เป็นเหมือนเป็นความรักที่เป็นเหมือนเรา แม่เขาเรียกอะไรนะเหมือน
รุ่น
ดูแล
มีความเอ็นดูด้วยเนาะ
ไม่แต่ว่าตัวของอินทนินก็เหมือนรุ่นแม่อยู่แล้วแล้วมีแฟนเด็กรุ่นลูกคราวลูก มันก็สมเหตุสมผลในความเป็นตรงนี้ของเขาอยู่แล้ว
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีในท้ายที่สุด
ใช่
ยังต้องเข้มข้นต่อไปแล้วจะถูกปั่นหัวหรืออะไรยังไงเรายังไม่รู้ กำไลมาศยังจะมีเรื่องราวของคู่นี้ ซึ่งโยงไปถึงก้าวมาศอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ให้ต้องติดตามกัน
แต่ทัศนะนี่เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มร้ายนะฮะ
นี่เพิ่งเริ่มร้ายเหรอ
ทัศนะสามารถร้ายได้มากกว่านี้ครับ
ว้าว
ส่วนคู่นี้ เธอสบายอยู่แล้วใช่ไหมบทบาทต่าง
ๆได้ค่ะ
จะให้ทำยังไงได้หมด
ได้ค่ะ
ลองสมมุติจะทำอะไร ยั่ว
ยั่วให้รักให้
เล่นของละกัน
โอ้เล่นของชอบมากบทนี้
โอมสิทธิฟ้าฟื้นจำเริญสี สีเจ้างามคือฟ้าให้หน้ากูงาม ชายเห็นเป็นหลงทนไม่ได้ กินข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นถึงตัวกูทุกเวลา ท่านชายคะ ล้อมอยากให้ท่านชายรักล้อมคนเดียว มีล้อมคนเดียว
ล้อมต้องการสิ่งใด ฉันจะทำให้หมดทุกอย่างนะ
ท่านชายดีกับล้อมเหลือเกินเพคะ ล้อมอยากกินชีสทาร์ตเพคะ
งั้นล้อมไปซื้อเองนะ ล้อมไปซื้อเองนะ
ล้อมในยุคนั้นอาจจะยังไม่ได้เปิดอยู่ที่เอ็มโพเทียนะครับ
ยังมีชีสทาร์ต
ชีสทาร์ตนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้แล้วเดี๋ยวขอแลกกับดี24เราเป็นการขายของกันแบบพี่น้อง
เพราะฉะนั้นกำไลมาศกำลังเข้มข้นมากเลย
โอ้โห
จันทร์กับอังคารคนไม่ไปไหนเลยนะฮะรออยู่หน้าจอช่อง3นี่แหละเพราะฉะนั้นปิดท้าย
ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยดีไหมคะ
อ้าวเชิญฮะ
ครับก็ฝากติดตามชมละครกำไลมาศด้วยนะครับทุกวันจันทร์อังคารครับเวลา 20:20 นครับตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นมากๆครับแล้วก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกเพราะว่ามันมีอะไรที่ จุดเปลี่ยนหลายๆอย่างเลยทั้ง part อดีตแล้วก็ part ปัจจุบันครับ
ก็ฝากด้วยค่ะ เพราะว่าคือทุกด้วยการดำเนินเรื่องราวนะคะ มีไปกับทั้งอดีตทั้งปัจจุบันก็ไม่อยากให้พลาดเลยเพราะว่าทุกเรื่องราวมันเชื่อมโยงกันมาก ๆเลย แล้วก็ยังเหลืออีกหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเข้มข้นมากๆแล้ว คือถ้าเรียกว่าคั่วมาจนถึงแบบว่าท้ายแล้วอ่ะ
คือถ้าพลาดตอนไหนจะดูแล้วไม่ครบรส
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อินทนิน
ใช่ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วทุกตัวละครนะคะ ก็มีเหตุผลในการกระทำของตัวเองกันทั้งนั้น แต่ทีนี้เนี่ยทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนจะเป็นยังไงต้องติดตามตอนท้ายของกำไลมาศนะคะ
ทัศนะ
ครับทุกคนก็พูดได้ดีไปหมดแล้วไงฝากกำไลมาศด้วยครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวผมขออีกทีนึงครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดูละครจบแล้วครับ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมสนุกครับ แจกทองครับ ไปติดตามที่เว็บไซต์เลยกำไลทองครับ ใช่ครับ
เอารถใส่แล้วมันจะมีอะไรยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะมอบให้เองกับมือเลยครับจะพูดแบบกำไลมาศวงนี้ที่ให้น้อง
ติดตามได้ที่ไหนนะติดตามได้ที่ไหนนะอีก
เว็บบอร์ดคาร์ดเลยครับ
เว็บของบอร์ดค้าไทยนะฮะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉันรอจนใจสลาย ให้ยอมลารักนั้นฉันทนไม่ไหว